อืมผู้มีบุญไปเกิดตรงไหนนี่ แผ่นดินตรงนั้น ดูสว่างไสวเนาะ สว่างไสว แล้วก็เราเคย เล่าสู่กันฟัง ว่า เคยเป็นอดีตสถานที่ที่ตั้งโรงทาน ของท่าน สมัยที่ท่านเป็นพระราชาก่อนออกบวช ท่านจะบวชทุกชาติเลยนะ ไม่มีชาติไหนที่ไม่บวช ก็จะเป็นกระหัสอยู่ระยะหนึ่ง แล้วก็ออกบวช อันนี้เราเราเล่าสู่กันฟังสำหรับนักเรียนอนุบาลฝันด้วยกัน ไม่คนอื่นไม่เกี่ยวนะ ก็เล่าสู่กันฟังสำหรับผู้ที่ มีมโนปณิธาน จะไปที่สุดแห่งธรรมพระพักกลางทางที่นั่น ดุสิตบุรีวงศ์วันวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ก็ต้องเล่าให้ฟังจะได้ค่อยๆรู้จักท่านทีละนิดทีละนิดไง เราจะได้รู้ว่าเอ๊ะทำไม ทำไมเราจะต้องทุ่มเทอะไรนะเราต้องทำความรู้จักท่าน ค่อยๆวันละนิดวันละหน่อยวันละนิดวันละหน่อย เขาใกล้กันไปเรื่อยๆ เพราะเรามีเวลาตั้งหลายวันเนี่ย ไปเรื่อยๆ ตั้งเยอะแยะ ปกติท่านจะเกิดอยู่ในสองตระกูลนะเป็นหลักๆ คือตระกูลที่โลกสมมุติว่า ในยุคไหนสมมุติว่าเป็นตระกูลสูงสุด เป็นที่เคารพนับถือยอมรับ ของมหาชนก็จะเกิดในตระกูลนั้น จะเป็นหลักๆถ้าจะลองลงมาก็ตระกูล มหาเศรษฐี จะมีอยู่แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่ พลัดมา เกิดในชนชั้นกลาง อย่างชาติปัจจุบันเนี่ย นี่พยายามมาแต่มันปุ๊บ มา ผลักไป แต่เกิดตรงไหนนี่ที่ตรงนั้นก็สว่างสวัย แค่ว่าอาศัยให้เกิดในรูปกายเนื้อ เราถึงจังหวะ เหมาะท่านก็จะคิดได้ด้วยบุญตัวเอง ผู้เลี้ยงผู้รักษาท่านก็จะ คอยดูแลท่าน สอนละเอียดให้ท่าน ผ่านระบบความคิด คำพูดการกระทำที่จะแตกต่างจากมนุษย์ทั่วไปคือเห็นภัยในวัฏสงสาร ก็แล้วก็จะไม่ ผูกพันอะไรกับคนสัตว์สิ่งของอะไรต่างๆแล้วก็จะรู้ว่าการมนุษย์มีความสำคัญ จะต้องอยู่ในเพศที่ดีที่สุด ที่เหมาะสม ในการที่จะ ศึกษาความรู้ภายในที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม แม้เบื้องต้นพญามารจะ บดบังท่าน ขวางกันไม่ให้ท่าน รู้เรื่องราว ความเป็นจริงของชีวิตว่ามาเกิดทำไมอะไรคือเป้าหมาย แต่ก็จะกีดขวางบดบังได้ระยะหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แล้วผู้เลี้ยงบุษาท่านก็จะ ฉุดขึ้นมาเลย ทำให้ท่านได้คิด พอท่านได้คิดท่านก็คิดได้เอ๊ะนี่เราบวชมาทำไม นี่เราบวชมาทำไมเนี่ย เหมือนเหมือนเหมือนภพเนี่ยชาติเนี่ยปัจจุบัน ก็ในเมื่อเราศึกษาความรู้อะไรต่างๆที่ ที่เขาศึกษากันอยู่ในยุคนั้นน่ะ ก็ศึกษามาทั้งหมดพระไตรปิฎกก็อ่านจนปรุ วิชาวิทยาธรก็ศึกษา ทั้งโหราศาสตร์ยูกยา รักษาโรควิชาที่ เสกนู่นเสกนี่แปลงธาตุก็เอามาหมด ไปแสวงหาครูบาอาจารย์ในป่าในเขาห้วยหนองคลองบึงก็ไปมาแล้วเดินธุดงค์ วิธีการต่างๆก็ศึกษามา ในการเจริญสมาธิภาวนา ในวิสุทธิมรรค มีสี่สิบวิธีนอกเหนือจากนั้นก็เยอะแยะก็เรียนรู้มา เอ๊ะมันก็ ยังดับทุกข์ไม่ได้ ยังตอบคำถามอะไรในใจไม่ได้ มันยังไม่แจ่มแจ้ง ในคำสอนที่ศึกษาในภาคทฤษฎีในพระไตรปิฎก และโดยเฉพาะมีคำว่าธรรมกายแต่ก็ไม่มีความอธิบายข้อความ ในนั้น และในสุดท่านก็ พอ วงบุญ พอฝ่ายบุญ ผักปรับล้วนๆก็สอดเลียดปั๊บ ท่านสละชีวิตเลย ไม่ได้แต่เถอะถ้าเราไม่ได้บรรลุ อืม ธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านบรรลุ จะไม่ลุกจากที่ จะยอมตายถวายชีวิตทีเดียว ความรู้สึกยังไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆกับพระหนุ่ม อายุสามสิบสามปี พรรษาสิบเอ็ด นี่บวชเมื่ออายุยี่สิบสอง แต่ก็เกิดขึ้นแล้ว ที่วัดโบสถ์บนบางคูเวียง และในสุดท่านก็ สละชีวิตแล้วก็ค้นพบมา แล้วท่านยังตั้งมโนปณิธานอีกถ้าเราได้รู้สักส่วนหนึ่งของคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของท่าน แม้เพียงเศษเสี้ยวเราจะเป็นทนายแก้ต่างพระพุทธศาสนา ให้คนที่เขาไม่เข้าใจหรือเข้าใจผิดไม่ถูกต้องหรือผู้ที่ไม่อยากจะเข้าใจเนี่ย ให้ได้ศึกษาเรียนรู้ ด้วยชีวิตทีเดียวจะไม่ปิดบังอำพรางเลย นั่นคือมโนปณิธานของนั่น นี่นะจ๊ะเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราจะมาเอาบุญใหญ่ ในวันที่หนึ่งมกราคมที่จะถึงนี้เพราะฉะนั้นจะไปโตเตที่ไหนกัน เดี๋ยวต้องสกัดเอาไว้อีกยังมีอีกหลายลาย ต้องสกัดไว้ก่อน